จะไม่
สวัสดีค่ะ
ต้มสวยๆงามๆหวาน
ธรรมดา แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official มาแวะอุดหนุนผลไม้ เอาโลนึง สวยๆ ส้มเขียวหวาน
ๆพูดพูดในไลน์มันก็ต้องหลายๆโลสิ
อุ้ยเราก็กินประหยัดเราต้องให้ เอฟ ซี เรารู้ว่าเราเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อดออม <laughs> เอาเลือกลูกที่มันจะอร่อยอร่อยให้หน่อย
อร่อยทุกลูกเลยไม่ต้องกลัวเลยลูกไหนไม่
อุ้ย
เนี่ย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 ทำไมไม่เอามาเลยนะ
เออเลือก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 ให้หน่อยเอาโลนึงสวย
มันลายมันหวานแล้วมันไม่สวยหรอก
ๆลายๆนั่นแหละ
อืม
แซ่บอ่ะอ่าดูโลเดียวโลเดียวห้าสิบสับปะรดขายไงคะเนี้ย
โลละสามสิบบาท
ขายเป็นโลเหรอ
สับปะรดดูสับปะรดหน่อย
ดูสับปะรดหนึ่งสอง
คุณหมอไปทำอะไรคะ
ไปแก้บน
โอ้เอาเอาช่อสวยๆดูช่อสวยๆดูช่อสวย
สองไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาม
อ๋อเมื่อวานนี้แต่งชุดสีแดงนั่น
สามสี่ของปีที่แล้วภาพปีที่แล้ว
เอาเหรอ
สี่
นึกว่าไปแก้บนใส่ชุดนั้น
สี่เจ้าก็ได้สี่
เอ้ยสวยดีนะไม่ใช่ไม่สวยนะสวยนะ
ห้า
สวยนะ
หกหกแล้วหกแล้วเจ็ด
ก็ดูอยู่เรื่อยเนี่ยแต่เขาไม่ทางนี้
เจ็ด
ก็ดูเข้าไปอย่างนั้นแน่ก็ดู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 
แปด เก้าพุ่นน่ะเก้าหน่วย
โอ้เหมา
รู้บ่ว่าอันหยังอ่ะหมามันเขาฉลองปีใหม่ใช่ไหมแล้วคราวนี้
ห้าโลครึ่งอันนี้นะจดไว้ก่อนนะ
เออจดไว้จดไว้มันตื่นประทัด
อืม
มันตื่นประทัดแล้วมันหนีออกจากบ้านตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมันตื่นมันแบบเตลิดเปิดเปิงเนาะใช่มันตกใจ
ตกใจ วิ่งจนสุดฤทธิ์ไม่รู้แนว
นั่นแหละ
บ้านก็เหมือนกันเนี่ยทั้งหมาทั้งแมว
โอ้แมวได้ขังไว้คุณหมอ
สิบ
หมาก็ได้เข้ากรง
คิดดูสองสัปดาห์สองสัปดาห์สิบสี่วันคราวนี้ออกจากบ้านไปแล้วก็หา
สี่หัวเลยห้าโลครึ่ง
คนหนองม่วงคราวนี้มาบอกมาส่งข่าวว่ามันหอนอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ก็ใส่สามหัวก็พอแล้ว
เอาเอาใส่ทีละสามก็พอ
อืม
ก็เลยไปเลาะหาคราวนี้หาตามป่าบนบานศาลกล่าวเด้ปะเนี่ย
อ่า เออ
เอิ้นเอิ้นหาหลวงปู่วิไสเด้ปะเนี่ยหลวงปู่ศรีวิไสอันอยู่วังฮาดีนบ่เราเราเคยอยู่วังฮาดีเนาะคราวนี้ก็ว่าให้ได้กลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันกลับใช่ไหม
ก็เลยก็เลยดูไพ่ยิปซีแล้วมันบอกว่าได้กลับมาปรากฏว่า
อันนี้สี่โล
เมื่อเช้าเนี่ยมันมา
สวย
สิบสี่วันที่สิบสี่
แสดงว่า
ถ้าเราก็คิดก็คิดว่ามันตายแล้วเนาะเพราะว่ามัน
ไปหลายมือฮด
โอ้สิบสี่มื้อเนาะ ฉันก็บนบานไว้ฉันไปล่อหาในป่ามันป่าอ้อยในด้านหลังน่ะฉันเดินทุกวันฉันก็ว่าโอ้ยปู่เอ้ยให้หูทิพตาทิพเพราะมันตาบอดเธอหมาฉันน่ะ
อันนี้
ตาบอดตาฝ้าฟาง
ครึ่งเมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่โลขีดใช่ไหม
นั่นล่ะ
สี่
ก็เลยนี่ล่ะเอาไปแก้บนเนี่ยเก้าหัวเนี่ยบนเพิ่นไว้
หนึ่ง อันนี้สองครึ่ง
บนไว้ก็ต้องแก้ตัว
ยี่สิบสอง
เออ
ยี่สิบห้า
อันอยู่หน้าอบตวังคดีล่ะพี่น้อง รอบที่แล้วอ่ะ เนี่ยกำไรทองพี่เนี่ยหาย พี่ก็บนอันนี้แหละขนหัวลุกไหม
ไปบนที่ไหน
ก็บนจมปากจมคอหลวงปู่ศรีวิชัยอยู่หน้าอบตนะ
โอ้
เออว่าให้ถูทิพตาทิพย์ให้เห็นเด้อจะถวายสับปะรดเก้าหัว
อืม
รอบที่แล้วขนลุกฉันก็ขนลุกเห็นไหม เก้าหัวได้อีหลีนี่โอ้ยพี่น้องขนลุกขนลุก
อืม
หลวงปู่ศรีวิชัย ศรัทธาเพิ่นอีหลีเพราะว่ารอบที่แล้วกัน
ห้าเก้า
ทองหายยังได้เนาะ
สิบสิบเอ็ด สิบสองโลขีดอ่ะสิบสองโล
โอเค เอา เรียบร้อยค่ะพี่น้อง
ห้า
คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปแก้บนแล้วจ้าได้แล้วได้แล้ว